สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาเรียนเรื่องหน้าที่ของดอกไม้ เนื้อหานี้จะอยู่ในชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ค่ะ เราคงรู้จักดอกไม้กันหลายชนิดแล้วใช่ไหมคะ ก่อนอื่นเราไปรู้จักส่วนประกอบของดอกไม้กันก่อนค่ะ วันนี้คุณครูมีตัวอย่างคือดอกชบาค่ะ ส่วนที่เป็นสีเขียวอยู่ล่างสุดเรียกว่ากลีบเลี้ยง ถัดขึ้นมาสีชมพูกลีบดอก ถัดขึ้นไปนะคะ เกสรตัวผู้และเกสรตัวเมียค่ะ ไปนะคะ เมื่อคุณครูนำดอกชบามาศึกษาโดยการผ่าครึ่งนะคะ เราจะเห็นโครงสร้างภายในของดอกชบา ดังตัวอย่างที่ภาพเลยนะคะ นักเรียนคงสงสัยแล้วใช่ไหมคะว่าโครงสร้างภายในของดอกชบาที่เราเห็นเนี่ยเขาเรียกว่าอะไรเอ่ย เราไปเรียนกันเลยนะคะ
เอ แล้วส่วนนี้เขาเรียกว่าอะไรเหรอครับ พี่ผีเสื้อ
ส่วนประกอบแรกที่เจมเห็นนั้นได้แก่ กลีบเลี้ยง กลีบเลี้ยงนั้นเป็นกลีบเล็กๆ สีเขียวที่อยู่บนฐานรองดอกไม้
แล้วกลีบเลี้ยงและฐานรองดอกเนี่ยมีหน้าที่อะไรเหรอครับ
กลีบเลี้ยงนั้นจะทำหน้าที่ป้องกันอันตรายให้กลีบดอกในขณะที่ยังอ่อนหรือว่ายังเล็กอยู่
แล้วส่วนนี้คืออะไรเหรอครับพี่ผีเสื้อ
ส่วนประกอบของดอกไม้ส่วนที่สองก็ได้แก่ กลีบดอก กลีบดอกเป็นส่วนที่อยู่เหนือขึ้นมาจากกลีบเลี้ยง โดยกลีบดอกส่วนใหญ่จะมีสีสวยสะดุดตา หลายชนิดก็จะมีกลิ่นเพื่อล่อให้แมลงมาช่วยในการสืบพันธุ์
แล้วส่วนนี้แหละครับพี่ผีเสื้อ
ส่วนประกอบของดอกไม้ส่วนที่สามได้แก่ เกสรเพศผู้ ซึ่งจะประกอบด้วย อับเรนู ก้านชูอับเรนู และภายในอับเรนูมีละอองเรนูทำหน้าที่สร้างเซลล์สืบพันธุ์เพศผู้ในการขยายพันธุ์ และส่วนประกอบของดอกไม้ส่วนสุดท้ายได้แก่ เกสรเพศเมีย ซึ่งภายในเกสรเพศเมียนั้นจะประกอบด้วย ยอดเกสรเพศเมีย ก้านชูเกสรเพศเมีย รังไข่ ซึ่งภายในรังไข่ประกอบด้วยออวุลทำหน้าที่ในการผสมระหว่างเซลล์สืบพันธุ์เพศผู้และเพศเมียเพื่อสืบพันธุ์ การจัดและจำแนกประเภทของดอกไม้โดยการใช้ส่วนประกอบของดอกไม้นั้นแบ่งออกเป็นสองประเภทได้แก่ ดอกครบส่วนและดอกไม่ครบส่วนจ้า
ดอกครบส่วนเนี้ยหมายถึงอะไร แล้วมีดอกไม้อะไรบ้างเหรอครับ พี่ผีเสื้อ
ดอกไม้ชนิดที่มีองค์ประกอบทั้งสี่ส่วนคือ กลีบเลี้ยงกลีบดอกเกสรเพศผู้เกสรเพศเมีย เราจะเรียกว่าดอกครบส่วนค่ะ เจมตามพี่มาดูที่แปลงนี้สิจ๊ะ มีตัวอย่างของดอกครบส่วนอยู่อย่างเช่น ดอก ดอกชบา ดอกกุหลาบ ดอกมะลิ ดอกมะเขือเป็นต้น ในในขณะที่ดอกไม้ชนิดที่มีองค์ประกอบไม่ครบทั้งสี่ส่วนเราก็จะเรียกว่าดอกไม่ครบส่วน ยกตัวอย่างเช่น ดอกเฟื่องฟ้า ดอกเฟื่องฟ้า ดอกกล้วยไม้ ดอกบานเย็นเป็นต้น
จำอ๋อ เจมเข้าใจแล้วครับว่าเราสามารถจำแนกประเภทตามส่วนประกอบของดอกไม้ ถ้าดอกไม้ใดมีส่วนประกอบทั้งกลีบเลี้ยง กลีบดอก เกสรเพศผู้ และเกสรเพศเมียครบ เราจะเรียกว่าดอกครบส่วน ส่วนดอกไม้ใดที่มีส่วนประกอบไม่ครบ อาจจะขาดส่วนประกอบใดส่วนประกอบหนึ่งออกไป เราจะเรียกว่าดอกไม่ครบส่วนนั่นเอง เจมขอจดลงในแท็บเล็ตตัวเองก่อนนะครับ ดอกที่ขาดเกสรเพศผู้หรือเพศเมียอย่างใดอย่างหนึ่ง เราจะเรียกว่าดอกไม่สมบูรณ์เพศใช่หรือเปล่าครับ
เก่งมากค่ะเจมส์ยกตัวอย่างดอกไม่สมบูรณ์เพศก็เช่น ดอกตำลึง ดอกตำลึง ดอกบวบ ดอกฟักทอง และดอกเฟื่องฟ้าเป็นต้นค่ะ
เอ๊ะ อย่างดอกเฟื่องฟ้าเนี่ย จัดเป็นดอกไม่ครบส่วนแล้ว ก็ยังจัดเป็นดอกไม่สมบูรณ์เพศด้วย เอ๊ะ ถ้าอย่างนั้น ดอกไม่ครบส่วนก็จะเป็นดอกไม่สมบูรณ์เพศหมดเลยสิครับ
ยังเข้าใจไม่ถูกต้องค่ะเจมส์ดอกไม่ครบส่วนนั้นอาจจะเป็นดอกที่สมบูรณ์เพศก็ได้ ถ้ามีเกสรเพศผู้และเกสรเพศเมียอยู่ด้วยกันยกตัวอย่างเช่นดอกหน้าวัว ดอกหน้าวัวนั้นจัดเป็นดอกไม่ครบส่วนที่ขาดทั้งกลีบเลี้ยงและกลีบดอก แต่มีเกสรเพศผู้และเกสรเพศเมียอยู่ในดอกเดียวกัน จึงจัดว่าเป็นดอกไม่ครบส่วน จึงจัดเป็นดอกสมบูรณ์เพศ
อ๋อ เจมส์เข้าใจแล้วล่ะครับ เดี๋ยวเจมส์ขอทบทวนสิ่งที่ได้เรียนรู้จากพี่ผีเสื้อก่อน
เจมส์ระหว่างที่เจมส์ทบทวนอยู่ พี่ไปก่อนนะ พี่อยากดูดน้ำหวานแล้วล่ะ พี่ผีเสื้อบินจากเราไปซะแล้ว น้องๆ มาช่วยเจมส์สรุปเนื้อหา และทบทวนบทเรียนเรื่อง หน้าที่และส่วนประกอบของดอกไม้กันเลยนะคะ โดยเริ่มดูได้จากในตารางได้เลยค่ะ ในลำดับต่อไปเป็นการทบทวนสรุปเนื้อหาเรื่องการจำแนกประเภทของดอกไม้โดยใช้แผนภาพความคิดค่ะ น้องๆรู้จักดอกไม้กันมาหลายชนิดแล้วนะคะ จำกันได้ไหมเอ่ยว่าดอกไม้ชนิดไหนจัดเป็นดอกอะไรบ้าง เราไปเล่นเกมเพื่อทบทวนความรู้ที่ได้เรียนกันมาดีกว่าค่ะ
ฉายเดี่ยว ตอน ข้อไหนกันแน่
เมื่อน้องๆได้เรียนรู้เกี่ยวกับหน้าที่และส่วนประกอบของดอกไม้กันไปแล้ว เรามาทำแบบทดสอบกันนะคะ ให้น้องๆคลิกเลือกหาคำตอบที่ถูกต้องค่ะข้อใดไม่ใช่ส่วนประกอบหลักของดอกไม้ กลีบเลี้ยง กลีบดอก เกสรเพศผู้ เอมบริโอส่วนประกอบใดของดอกไม้ที่มีสีสันสวยงาม กลีบเลี้ยงกลีบดอกเกสรเพศผู้เกสรเพศเมีย ข้อใดจัดเป็นดอกครบส่วนทั้งหมด ดอกตำลึงดอกบวบดอกเฟื่องฟ้า ดอกกุหลาบดอกมะลิดอกมะเขือ ดอกหน้าวัว ดอกเฟื่องฟ้าดอกกล้วยไม้ ดอกบานเย็นดอกบวบดอกตำลึง สมบูรณ์เพศมีลักษณะอย่างไร มีเกสรทั้งเพศผู้และเกสรเพศเมียอยู่ในช่อเดียวกัน มีเกสรเพศใดเพศหนึ่งในดอก มีทั้งเกสรเพศผู้และเกสรเพศเมียในดอกเดียวกัน ไม่มีทั้งเกสรเพศผู้และเกสรเพศเมียในดอกเดียวกันใดจัดเป็นดอกไม่สมบูรณ์เพศทั้งหมด ดอกหน้าวัวดอกกุหลาบ ดอกชบาดอกมะลิ ดอกมะเขือดอกหน้าวัว ดอกเฟื่องฟ้าดอกบวบ เอมบริ เอมบริโอนั้นไม่ได้อยู่ในส่วนประกอบหลักของดอกไม้ เนื่องจากส่วนประกอบของดอกไม้มีสี่ส่วน ได้แก่ กลีบเลี้ยง กลีบดอก เกสรเพศผู้ เกสรเพศเมียค่ะ กลีบดอกของดอกไม้นั้นมักจะมีสีสันสวยงาม เพื่อทำหน้าที่ล่อแมลงให้มาสืบพันธุ์ แต่ก็มีพืชบางชนิด ที่ไม่มีดอก ยกตัวอย่างเช่น ดอกหน้าวัวเป็นต้นค่ะ ดอกครบส่วน หมายถึง ดอกที่มีส่วนประกอบครบทั้งสี่ส่วน คือกลีบเลี้ยง กลีบดอก เกสรเพศผู้ และเกสรเพศเมีย เช่น ดอกชบา ดอกกุหลาบ ดอกตำลึง เป็นต้น ดอกสมบูรณ์เพศ จะมีทั้งเกสรเพศผู้ และเกสรเพศเมียอยู่ในดอกเดียวกัน เช่น ดอกชบา ดอกกุหลาบ ดอกมะลิ และดอกมะเขือเป็นต้นค่ะ ดอกไม่สมบูรณ์เพศ คือดอกที่มีเพียงเกสรเพศผู้ หรือเกสรเพศเมียอย่างใดอย่างหนึ่งในดอก เช่นดอกเฟื่องฟ้า และดอกบวบเป็นต้นค่ะ เป็นเป็นอย่างไรบ้างคะ กับแบบทดสอบ ตอบถูกกันหมดหรือเปล่าคะ อย่าลืมหมั่นทบทวนความรู้เรื่องหน้าที่ และส่วนประกอบของดอกไม้กันนะคะ